สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายสุภูสุพจน์วันนี้พ่อกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผมมาครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมากินต้มเป็ดปลาไหลใส่ใบบักขามอ่อนแล้วก็ใส่กะเพราแซ่บๆนะครับผมไปใส่มาแล้วก็มาต้มเป็ดปลาไหลนะครับพี่น้องมาครับผมวันนี้ นี่ครับผมเขาจะมีแก้วพริกผงแก้วสมนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาต เบรกเบาๆเพื่อสุขภาพก่อนนะครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้นี่ครับผม สองเศร้าพี่น้องเลย สองเศร้าปีกก่อนนะครับผม อือขนาด อาด ออกมาทองมาบาบ มาเป็นนี่พี่น้อง ลุยเลยนะครับผมวันนี้ อันนี้จะเป็นปลาไหลธรรมชาตินะครับผมอยู่กับลุงเรา ลุงไปใส่หน่วยสาข้ามกับมีคลิปที่ว่าพยายามอยู่นะครับผมอันนี้เขาจะมาต้มเป็ด กินให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับผม มาครับผมมันนี่แซ่บๆกัน นะ โอ้อนุญาตจำก่อนตอนแรก อืม อืมพี่น้อง โอ้นะครับผม มาไปเลย ต้มใส่ใบมะขามอ่อนที่มีความหอม ของใบมะขามอ่อนพี่น้องเบื้องน้ำเหลืองเฮ้ย อืม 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 เจียวส้ม อืม เขาอยู่ใส่ข้าวอ่อนพร้อมนะครับพี่น้องข้าวมาตะบาน ข้าวอ่อน ใบมะขามอ่อน ตะไคร้อ่อน แล้วก็ใส่ หอมแดง หอมแดงแล้วก็กระเทียม เอาเดี๋ยวมากี อืม พี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เลย อืม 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 อืม
มาหน่อยไม่รู้นะ
พี่น้องพอกินดีๆ อืม
โอ้แซ่บว่ะ จะเป็นครับอ่อนแซ่บว่ะ
อืมหอมใบขามอ่อน
แซ่บใช่ไหมวะเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวแซ่บ คาเตเบซ่า
อืม เบื่อใส่สมุนไพร
อืม
อืม มันพี่น้องอะไรธรรมชาติ
มันเนาะ
มันอยู่
เอาหมดเด้อเดี๋ยว
หอมกินกะเพราครับ จัดพี่น้อง อืมเบิ่ง ตัวพ่อกินดีๆ อืม
แซ่บเอาไปกินโดนแล้วบ่
อืม ต้มกะมัก ผัดกะมักอ้อมกะมัก มักเบิดปลาไหลน้ำกะมัก ขอให้เป็นอะไรมักมัน อืม เจียวส้มเข้ากันครับ อืม โอ้ปีเปื่อยเลย ดู ดู อืม อืม
ไปให้มันเคย
อืม เต็มจานแล้ว <laughs> ต้นหอมหอมแดง อืม หอมแดงเขาจะมา มาเผานะครับผม มาเผามาย่างกับพริก แล้วก็กระเทียม มันจะมีความหอม เบิ่งพี่น้อง อืม เอา อืมเบิ่งเปื่อยดีขนาด พี่น้องปลาไหลไข่เบิ่งครับไข่
อู้ ตายแล้วเดียว
อืม <laughs> แซ่บนัวครับ อืมครับ อืมพี่น้อง ตัวนี้ก็มีไข่นะครับผม โอ้ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับผม นี่ครับน้องเบิ่ง อืม อืมพี่น้อง หอมแดงกระเทียม อืม ไข่ อืม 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 ข้าวอ่อน เอ้ยนอนหนึ่ง นอน
ไปหา ตัดขา
บ่บ่ พี่น้อง หมดแล้วเดี๋ยวได้แต่ไข่ อืม อืม อืมพี่น้อง เบิ่ง อ่า อ่า โอ้พี่น้อง แซ่บนัวแห้งนะครับผมมากครับพี่น้อง หนุ่มน้อยสารคามก็สิขอลาพี่น้องไปนะครับผมมื้อนี้ก็ได้ ต้มเปรตปลาไหลใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็มีกะเพรานะครับผมไปหาไปใส่มานะครับผมใส่มาแล้วก็มาเฮ็ดกินนะครับพี่น้องแซ่บๆนัวๆกับวันอาทิตย์นะครับผมนี่ที่เป็นวันหยุดนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้หนุ่มน้อยสารคามนะครับผมพ้อกันคลิปใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ